จะซื้อต้นไม้ทั้งที จะเลือกซื้อยังไงดีนะ ไม้เพาะเมล็ด ไม้ยอด ไม้วางข้อ ไม้ตอ วันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับจิ๊บและ Aishihouse กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อต้นไม้ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจ หลักๆแล้วเนี่ยต้นไม้ที่ เพื่อนๆเห็นว่าเขาจำหน่ายกันค่ะก็จะมีอยู่หลักๆก็คือสี่ลักษณะเนาะก็คือหนึ่งเลยค่ะไม้เพาะเมล็ดนะคะสองไม้ยอดสามไม้วางข้อนะคะสี่ก็คือไม้ตออันดับแรกค่ะเรามารู้จักกับไม้เพาะเมล็ดกันก่อนไม้เพาะเมล็ดเนี่ยก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเพาะมาจากเมล็ดของต้นไม้ต้นแม่เขานะคะทีนี้ไม้เพาะเมล็ดเนี่ยมันจะมีความไม่เสถียรนะเพื่อนๆสมมุติว่าต้นแม่เขาเนี่ยเป็นต้นที่สวยมากเลยแต่ว่าต้นลูกเขาที่เป็นเมล็ดอะค่ะก็อาจจะกลายแล้วก็มีความหลากหลายทางพันธุกรรมได้เยอะแยะเลยนะคะเราจะเห็นได้ว่าบางต้นเนี่ยต้นแม่เขาด่างอย่างพวกเมล็ดมอนสเตอร่าที่เขาขายกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์โอกาสในความด่างเนี่ยก็ต้องลุ้นเอานะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มาของทำไมต้นพวกไม้ด่างที่เอ่อเป็นกลุ่มต้นเพาะเมล็ดเนี่ยจึงมีราคาค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าหนึ่งเมล็ดเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกเนาะว่ามันจะด่างเหมือนต้นแม่เขาไหมนะคะสองค่ะไม้ยอดวันนี้นะคะที่จิ๊บนำมาให้เพื่อนๆ
เลย
ต้นเงินไหลมาด่างขาวที่เป็นไม้ยอดนะคะ นี่ก็คือเราได้ทำการยกยอดออกจากต้นแม่เขาแล้วก็มาทำการชำน้ำนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาที่เรายกยอดออกมาเห็นไหมคะอย่างต้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีสองใบเนาะสองใบกับอีกหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดที่รอกลางเนี่ยค่ะนะคะนี่คือหนึ่งหลอดนะคะเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยไม้ยอดเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะว่าโอกาสในการที่เขาจะเจริญเติบโตนะคะมันมีนะคะนี่ก็คือไม้ยอดอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ก็คือต้นมิ้วนะคะมิ้วคอนเฟตตินะคะจิ๊บได้ทำการยกยอดเขาออกมาจากต้นแม่เนี่ยได้แค่หกวันเองนะคะแล้วก็ชำน้ำเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเริ่มมีรากอากาศสีขาวฟูออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีหลอดใหม่เนี่ยค่ะที่กำลังรอกลางอยู่นะคะนี่คือลักษณะของไม้ยอดเนาะไม้ยอดเนี่ยจึงมีราคาค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจะมีนี้ค่ะอันดับต่อไปอันดับที่สามก็คือไม้วางข้อนะคะนี่คือจิ๊บตัดออกมาจากต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะไม้วางข้อนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นข้อของเขาเนาะที่จิ๊บทำการตัดตือแล้วก็ ตัด เขาออกจากต้นแม่ที่ลักษณะก็คือไม้ตอเห็นไหมคะไม้ตอเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่จะขายเป็นใบเดียวกันเนาะเพื่อนๆแล้วก็เอ่อเรื่องรากอากาศเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะมีหรือไม่มีเนาะถ้าเขาเป็นไม้ตัดสดไม่มีการชำเนี่ยก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะเพราะค่อนข้างที่จะดูแลกันยากเลยนะคะโอเคต้นนี้ก็จะมีราคาถูกลงมาหน่อยเนาะในส่วนของไม้วางข้อนะคะทีนี้ค่ะก็จะเป็นอันดับสี่สุดท้ายนะคะนั่นก็ไม้ตอนะคะทีนี้คำว่าไม้ตอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะขายเป็นจำนวนกี่ใบเนาะอย่างถ้าเป็นไม้ตอของมอนสเตอร่าเนี่ยบางทีเขาก็จะขายให้เพื่อนๆอยู่ประมาณสักสองหรือสามใบนะคะแต่อันนี้ก็คือต้นมิลคอนเฟตตินะคะที่จิ๊บได้ยกยอดเขาออกมานะคะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นไม้ตอเหมือนกันเนาะอ่าทีนี้เพื่อนๆพอจะเห็นความแตกต่างไหมคะระหว่างหนึ่งนะคะไม้เพาะเมล็ดสองไม้ยกยอดสามไม้วางข้อสี่ไม้ตอเอ่อลักษณะราคานะคะการซื้อขายก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยเนาะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นไม้ เอ่อสี่ชนิดที่จิ๊บกล่าวมาเนี่ยก็แต่ว่าทุกอย่างมันมีหลายปัจจัยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าความสวยด้วยลวดลายนะคะของแต่หลักๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ซื้อต้นไม้เนาะถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะจิ๊บไม่แนะนำไม้วางข้อนะคะมันจะดูแลค่อนข้างยากนอกจากว่าเขาจะชำจนมีรากออกมาดีแล้วถ้าไม้ราคาไม่แพงมากนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆซื้อไม้ยอดดีกว่าเนาะอัตราการเจริญเติบโตเขาจะเร็วกว่านะคะแล้วก็ หลักการซื้อไม้ยอดเนี่ยขอให้เพื่อนๆนะคะเลือกซื้อไม้ยอดที่มีนะคะประมาณสองหรือสามใบสี่ใบขึ้นไปได้ยิ่งดีอย่าเลือกซื้อไม้ยอดที่มีอยู่ใบเดียวนะคะเพื่อนๆถ้าไม้ไม่ได้ราคาสูงมากสำหรับมือใหม่เนาะ โอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจการเลือกซื้อต้นไม้ทั้งสี่ ลักษณะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปรับรองจิ๊บตอบอย่างรวดเร็วเราก็ตอบเพื่อนๆทุกคอมเมนต์วันนี้จิ๊บและ Aishihouse ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะยังไงถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ